ไม่มีณนคร
เอาแล้วมีอะไร
นครชื่นชุ่ม
นครชุ่มชื่น
ชื่นชุ่ม
เออชื่นชุ่ม
ปากไปด้วยชุ่ม
กูต้องเชื่อมึงด้วย ใครก่อเรื่องบอกได้ใช่ไหม
อ้าวรู้สิพระเจ้าค่ะ
เล่ามาที่ว่าใครก่อเรื่อง
คนที่ก่อเรื่องทั้งหมดเนี่ยคือไอ้ อะไรนะแม่ จะแม่
ไอ้หนู
ครับ
ไอ้หนูฟังแม่นะลูก
ฟังอยู่จ้ะแม่
ไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยแม่ไม่รู้เรื่องเลย
ไง
แม่หลับอยู่ ได้ยินเสียงลูกเอะอะโวยวายคนเป็นแม่เป็นห่วงลูกก็เลยรีบวิ่งมาเลยเอาเป็นว่าไอ้หนูเล่ายังไงก็ได้นะลูกนะเลี้ยวมาให้แม่ถูกที่สุดเดี๋ยวถ้าไอ้หนูเล่าได้แม่ให้2
อ่ะ สองที
200,000ยังคู่
200,000คนนั้นน่ะไอ้คนนั้นน่ะชื่ออะไร
สิงหานุวัฒน์ลูก
ไอ้สิงหานุวัฒน์น่ะเขาไล่ปั้มคนนี้มา
ดาราวดี
ไล่ปั้มดาราวดีมาไล่ปั้มไปไล่ปั้มมาดาราวดีกำลังจะเสียท่าคนนี้ช่วยไว้สีเหลือง
ณรังสรรค์
ไอ้น่ะโอรสรังสรรค์นะเขามาช่วยไว้มาถึงมาห้ามมาปามไม่ฟังเลยฟ้าไม่ฟันที่เลย
โอ้
อะไร
ไอ้หนู
ครับ
เมื่อไหร่จะเลี้ยวล่ะลูก
เดี๋ยวก่อนสิแม่
ยังไง
ผมยังเดินไม่ถึงรถตัวเองเลยแม่
มึงจอดไกลอ่ะ
จอดไกลแม่
รีบเลี้ยวเดี๋ยวให้อีก2
เป็น4 ที
นี่
400,000
ก็คือพอ เขาไล่ฟันกันไล่ฟันกันไปไล่ฟันกันมาไล่ฟันกันไปไล่ฟันกันมานี่คนนี้แก
เออ
สิโรชินี
เจ๊นี่ผมมาช่วยไว้มาถึงมาห้ามมาปามไม่ฟังใครผิดใครถูกเลยฟ้ามีฟัน
เรียกเจ๊
ไอ้หนู
ครับ
ไม่เลี้ยวสักทีล่ะ
เจ้าหน้าที่ยังไม่เปิดประตูให้เลยแม่
ไม่ต้องขับแล้วรถมึงเหรอวะเนี่ย
บอกเจ้าหน้าที่เดี๋ยวแม่ให้เพิ่มอีก2
เป็น600,000
6 ที
โอ้โห โอ้โหไม่ไหวแล้วเจ๊ ตั้ง6 ทีใครจะไหวแล้วพี่บิ๊ก
หกทีไม่ไหว
ไม่ไหวหรอกเจ๊ยังดมยาดมเลยอะ
มึง มึงใจไม่สู้
จะใครสู้ล่ะ
กูนี่ได้ถึง8
เก่งจริงๆพอคุณพอล้นเหลือ พอพลังชุ่มชื่น
สรุปแล้วใครผิดมึงพูดสิ
นี่แต่ว่าเรื่องทั้งหมดพระองค์เนี่ยผิดพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย เราไม่เกี่ยวเพิ่งมาผิดได้ไง
มันต้องผิดสิเพราะว่าเรามีเมีย2 คนแต่ว่ารักเมียไม่เท่ากัน ทำให้เมียใหญ่กับเมียเล็กเนี่ยเขาตีกันเองเขาอิจฉากันเข้าใจเปล่า
อ๋อเกิดการตบตีกันขึ้น
ใช่
เอา
ต้องจัดการพระเจ้าค่ะ
พอจะเดาได้ว่าใครเป็นคนก่อเรื่อง
อะไรนะ เอาเล่นตรงเรื่องเลย
สิโรชินี ตอบชัดๆให้พี่ฟังหน่อย เจ้าก่อเรื่องขึ้นใช่ไหม